สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะครับ จุดที่ผมจะลงวันนี้ก็คือ เซ็นทรัลนะครับ ลงมาตอนนี้ยังไม่มีคนนะครับ เหมือนจะไม่มีคนนะครับ เพราะเครื่องสแกนไม่พบคนนะครับ ลงมา
ความสยองฝันร้ายที่คอยตามหลอกหลอนจะกัดกินทั้งครอบครัว
มาเลือกบทบาทนะครับโอ้ไม่มีนี้นะครับ ไม่มีเคียวนะครับมีแต่ อะไรนะครับผมลืมจำชื่อไม่ได้
ดื่มทุกเช้า
พอดีผมป่วย ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วย
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม
ตอนนี้เจอ AF94
ผสมอัลฟาสฟิงโกไมลิน
เจอแม็ก7
ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro 4
มันจะเป็นปืนพาราฟอลนะครับ
แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง
เก็บมาแล้ว ก็เก็บ skill A124 มานะครับ เจอ AC80 นะครับ
พี่ฟ้าเปลี่ยนผมหลายช็อต ช็อตยืด ช็อตทำสี
เหมือนจะไม่ค่อยมีคนนะครับ
ฟ้าใช้ Sunsilk Power Shot Treatment ด้วยพลังแอม
ฟีด
ข้นช่วยฟื้นบำรุงผม
ฟีดก็เกี่ยวไงน้อยน้องกระจิ้ว
ฟรี5ล้านช็อต
โอ้ฟีด
ธันวาคมนี้
ตอนนี้ครับมาเก็บ ของก่อน ค่อยไปหาคนนะครับ
ตอนนี้นะครับสนามบินใหญ่ในยุโรปตอนนี้
เหมือนจะ
เพราะว่า
เทพ ไม่มีคนเลยแต่เดี๋ยวมันก็มีคนนะครับ
แล้วก็ระบบขึ้นเครื่องนะครับตอนนี้สนามบินที่ถือว่าได้รับผลกระทบนี่อย่างเช่นสนามบินฮิสโทรครับที่กรุงลอนดอน
ปืนตอนนี้ก็เห็น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
การโจมตีทางไซเบอร์
ทำไมหมดแดงมันไม่ขึ้น
มากต้องล่าช้าแล้วก็
เป็นเงียบแล้วทุกคน
เครื่องบินนะครับสนามบินฮิทโทรในลอนดอน
เจอ ซองควงนะครับ
นะครับซึ่งเป็น
เก็บมาเลย
เช็คอินและขึ้นเครื่องแก่สายการบินหลายแห่งในสนามบินทั่วโลกกำลังประสบปัญหาทางเทคนิคครับซึ่งทำให้เที่ยวบินหลาย
เจอหน้ากากฮิวนะครับ
ก็ล่าช้า
เก็บมา
บอกว่าผู้ให้บริการ
เจอชิปอัปเกรดนะครับเก็บมาเลย
กลับมาใช้งานให้เร็วที่สุดแต่ก็ขอแนะนำให้ผู้โดยสารตรวจสอบสถานะเที่ยวบินกับสายการบินก่อนการเดินทางเผื่อที่
ต้องเอายานะครับเดี๋ยวโดนยิง
เดินทางมาสนามบินล่วงหน้า
จะได้มียานะครับ
สำหรับเที่ยวบินในระยะไกล
เอาเป็นยา200
ชั่วโมงสำหรับเที่ยวบินภายในประเทศค่ะก็จะชนะกันไปเลย
เดี๋ยวเราพักเคารพธงชาติกันเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาตามข่าวกันต่อค่ะ
ผมไม่ค่อยสบายครับมีคนยิงนะครับมีคนยิง มีคนจริงนะครับ นี่ครับคนอยู่ตรงนี้นะครับ ยิงไม่โดนเลยครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เหมือนเน็ตเขาจะไม่ค่อยดีด้วย ใช้ A124 ไปนะครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
เก็บมาได้ตอนนั้น
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
เหมือนเขาจะอยู่บนบ้านนะครับ น่าจริงด้วยครับเขาอยู่บนบ้าน
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เขาจะตายแล้วครับ เรียบร้อยครับเขาตายแล้วครับ นี่ของเขาไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีของดี ไปหาเก็บของต่อนะครับ
เขาปิดไปละ เขาปิดไปละ
เหมือนจะแทบไม่มีคนเลยนะครับ
เขาปิดไปละ
เล่นตอนนี้เห็นคนนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวขอเอาหน้ากากฮิวก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไป ตู้นะครับ ตู้อัตโนมัตินะครับ ไปซื้อของ นะครับ เจอโทก้อนนะครับ เก็บมาก่อน นี่ครับ ว่าจะมาซื้อกระเป๋า3นะครับ
ช่วงนี้เราติดตามสถานการณ์ความไม่สงบที่ชายแดนภาคใต้นะคะ
แต่ดรอปก่อน
ที่นราธิวาสมีคนร้ายบุกไปเผาโรงงานไม้ยางที่รือสอค่ะ รถเนี่ยถูกเผาไป 5 คัน
มีคนนะครับมีคน
ในขณะที่ปัตตานี
เออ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 
ยิงนะครับ
มีกลุ่มก่อความไม่สงบค่ะ
มีคนยิง
ให้
ที่ก่อ
มา
มดแดงมันก็เต็มเลย
เหตุลุกจักรยานยนต์บอมที่หน้าป้อมตำรวจทางหลวงสายบุรี ไปดูเหตุการณ์ที่
เหมือนเขาจะใช้ปืนรูดนะครับเขาใช้ปืนกระสุน
จังหวัดนราธิวาสกันก่อนนะคะ โดยพลตำรวจตรีประยงโคสาขาวผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด
อะไรนะ SMG นะครับ นี่เขาวิ่งมานะครับ ต้องใช้โทก้อนแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันเดินทางไปตรวจสอบที่บริษัทโรจน์พาราวูดจำกัดค่ะ
เรียบร้อยครับ
ซึ่งประกอบกิจการโรงงานผลิตไม้ยางพาราทำเฟอร์นิเจอร์ส่งออกอยู่ที่อำเภอรือเสาะนะคะ
เหมือนเขาจะมี M60 นะครับ เดี๋ยวเก็บมาก่อนนะครับ เพราะมีคลิปอัปเกรดดูนะครับ
จุดที่เกิดเหตุถูกคนร้ายบุกวางเพลิงรถโฟล์คลิฟต์แล้วก็รถกระบะได้รับความเสียหายไป
เก็บมา แล้วก็อัปเกรดเลยครับ
5 คัน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ เที่ยงคืนครึ่ง
ต้องนี้นะครับซื้อ scope
จากการสอบถามพนักงานโรงงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงกะดึก
4 มานะครับเพราะศพเขาไม่มี
ทราบว่าขณะเกิดเหตุไม่มีพนักงานเห็นคนร้ายแต่ว่าจู่ๆได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น
scope ครับ ต้องซื้อ
2 ครั้ง
อันนี้มานะครับ
แล้วก็เกิดเพลิงไหม้
อะไรนะกล่อง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่าเป็นฝีมือการกระทำของสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรง
ไอวอลนะครับขาดไม่ได้เลย
นี่คือที่รือเสาะนราธิวาสนะคะ
ไม่มีอะไรซื้อน่าซื้อแล้วนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ปัตตานีค่ะ เป็นเหตุระเบิดสนั่นช่วงกลางดึกอยู่ที่บริเวณหมู่
ไม่มีอะไรน่าซื้อก็ซื้อหน้ากากฮิวเลยครับ
7 ตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรี
นี่
จังหวัดปัตตานีนะคะ
เหมือน
คนร้ายเนี่ยลอบนำรถจักรยานยนต์พ่วงข้างบรรทุกระเบิดมาจอดทิ้งไว้ที่ด้านหน้าป้อมตำรวจทางหลวง
วงจะเริ่ม บีบแล้วนะครับ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนกะละพอค่ะ
เจอหน้ากากฮิวนะครับ
แรงระเบิดเนี่ยดังสนั่นสั่นสะเทือนในพื้นที่
จำได้ว่าตอนนั้นเห็นแวบๆมีคน
แล้วก็สร้างความตื่นตกใจให้กับชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ
โยนอันนี้รถนะครับรถบิ๊กฟุตลงมา
เคราะห์ดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีตำรวจหรือว่าประชาชนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ไม่ได้โยนลงน้ำนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า EOD แล้วก็กำลังจากฝ่ายความมั่นคงได้เร่งปิดล้อมตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเก็บพยานหลักฐาน เช็คกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ ซึ่งก็คาดว่าเป็นการ
หน้ามี airdrop
เออ
สร้างสถานการณ์ในพื้นที่
ชาร์จนะครับ หน้ามี
กางเกงมัน
นะคะ
airdrop ชาร์จ
อะไรเนี่ย
มาดูเรื่องของคณะรัฐมนตรีแล้วก็การขับเคลื่อนงานของนายกอนุทินและทีมนะคะ
เจอบ้านนะครับบ้าน
หลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งแล้วเมื่อวานนะคะวันนี้นายกอนุทินให้สัมภาษณ์ค่ะ
เจอแมกกาซีนเก็บมานะครับ
บอกว่าเตรียมนำครม.ชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณวันที่
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีของนะครับ
24 กันยายนนี้นะคะ จากนั้นก็จะมีการประชุมครม.นัดแรกค่ะ ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูล
มีโทก้อนอยู่นะครับแต่ไม่มีกระสุนให้
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
นี่ครับว่าแล้วเขาโยนลงน้ำ
วันที่
หรือขับลงน้ำไม่รู้นะครับ
24 กันยายนนี้ค่ะ จะนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
ต้องเข้าวงก่อนนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ เพราะตรงกับวันมหิดล จากนั้นก็จะกลับมาประชุมครม.นัดแรกแบ่งงานแล้วก็วางหน้าที่ให้กับรองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบรวมถึงการเสนอแต่งตั้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
อ๋อผมจำได้แล้วนะครับส กิลบทบาท ที่ผมใช้คือ นักสะสมของเก่านะครับเพิ่งจำได้ครับ
ทุกคนก็จะทำงานทันทีค่ะ
ข้างหน้าเป็นโซนอันตรายนะครับ
หลังจากนั้นจะนัดประธานรัฐสภา เพื่อแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา ซึ่งบอกว่าตั้งใจให้เร็วที่สุดค่ะ
อาจจะมีศพคนเยอะนะครับ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ถวายสัตย์ในวันที่ 24 กันยายน
ผมไม่รู้จะไปสำรวจไหมครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ เป็นวัน
เพราะว่ามันอันตราย
มหามงคลด้วยก็คือเป็นวันมหิดลด้วยนะครับ
แต่อาจจะไม่มีคนแล้วนะครับ
ก็พวกเราก็รู้สึกดีใจ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้นัดเอาไว้
เกิด
แดง
เบื้องต้น
ใหม่ได้5ครั้งครับ
นะครับว่าหลังจากที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
แดง ไม่ไง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะกลับมา
ไม่ไงบ้านไกลขนาดนี้
ประชุม
อ๋อนี่ไงหมดแดง
รัฐมนตรีนัดแรก
แล้วแถวนี้เหรอวะได้
ไม่ใช่ประชุมนัดพิเศษหรือว่าอะไรนะ
น้ำกวด
ก็คือนัดแรกเพราะว่า
เจอที่เลือกบทบาทนะครับ
เราจะได้ แบ่งงานจะได้
เน็ตไม่ค่อยดีเลยนะครับ 99 บวกเนี่ย
วาง ว่า รองนายกท่านไหนรับผิดชอบอะไร
เน็ตกาก
จะมีการ
แบตผมเหลือค่อนข้างน้อยนะครับ
เสนอให้แต่งตั้งเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะได้
ผมก็อัดคลิปนะครับ
เป็นผู้ประสานงาน จะได้ทำงานทันที
เพื่อคนดู
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนัด อะไรให้ผ่านเลยนะนัด
เน็ตก็
ท่านประธาน รัฐสภาเพื่อ
อีกแล้วนะครับเน็ตแดงนะครับ
ทำการแถลงนโยบายนะครับ
เน็ต99บวกเลยนะครับเน็ตแดง
ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาชนนะคะ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเปิดเผยถึงการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาค่ะ
เดี๋ยววางกันที่ก่อนนะครับกล่อง นี่เก็บ 1 A124 มาด้วยนะครับ
บอกว่าพรรคประชาชนเตรียมผู้อภิปรายไว้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีการอภิปรายถึงคุณสมบัติและความเหมาะสมรัฐมนตรีแต่ละคน
เกือบพูดว่า 1412แล้วนะครับ สงสัยเป็นอันนี้ครับเป็นบ้ากับฟรีไฟ
รวมไปถึงการดำเนินนโยบายรัฐบาล
สมัยแต่ก่อนครับ
ในช่วงตลอดเวลา 4 เดือนต่อจากนี้ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ค่ะแล้วก็จะดูเรื่องแผนการทำงานที่ทางรัฐบาลต้องปฏิบัติตาม
นี่
MOA
วงเร็วมากเลยนะครับ
ที่พรรคประชาชนเตรียมกรอบเนื้อหาที่จะอภิปรายไว้แล้วนะคะ
ต้องรีบไป หน้ากาก
ส่วนข้อกังวลบอกว่า
ฮิว ที่เพิ่มความเร็วก็ไม่มีนะครับ
นายกอนุทินจะดูดเสียงสส
ต้องวิ่งเอา
มาอยู่ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยมากยิ่งขึ้น
แต่หน้ากากฮิวมีอยู่ 19อันนะครับ
แล้วจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากนั้น
ตอนนี้
เรื่องนี้คุณเท้งณัฐพงษ์ยืนยันว่าไม่กังวลนะคะเพราะว่าถ้าดูหน้ากระดานทางการเมืองแล้ว
เหมือน จะเงียบมากเลยนะครับ อาจจะมีคนในวงก็ได้นะครับเพราะว่า เห็นไม่ค่อยมีคน
เป็นไปได้
น้องปลาตัวใหญ่
ที่จะเกิดรัฐบาลเสียงข้างมากเนี่ยยาก
อาจจะ มีคน
ซึ่งหากฝ่ายค้านทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน
ทางหน้านะครับข้างหน้า
ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งและอยู่ร่วมกันในการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านค่ะ
เป็นแม่น้ำ
กรอบณตอนนี้เนี่ยก็คือการอภิปรายถึงตัวคุณสมบัติหรือความเหมาะสมของการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละท่าน
ผมจะพันยา
ในเรื่องของ การดำเนินนโยบายของรัฐบาลในช่วงกรอบระยะเวลา 4 เดือนด้วยว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของ
ไม่พันก็ได้นะครับเดี๋ยววงบีบมาก่อน
การที่จะดูในเรื่องของแผนการทำงานนะที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามไปตามกรอบ MOA 4 เดือน ไม่ได้กังวลใจแต่อย่างใดนะครับจริงๆต้องอย่างที่บอกว่ากลับมามองในเรื่องของ
กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไป
หน้ากระดานทางการเมืองจำนวนเก้าอี้สสในสภา
ปัสสาวะมานะครับ ไปฉี่มานะครับ
ไม่มีความเป็นไปได้อื่นใดเลยนะครับที่จะเกิดรัฐบาลเสียงข้างมากนะครับถ้าหากพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็งแล้วก็รักษาเสียงสสของตัวเองในพรรคให้อยู่ร่วมกันทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้าน
ข้ามแม่น้ำนะครับข้ามแม่น้ำ
นะตอนนั้นประเมินถึงภาพที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะมีหน้าข่าวต่างๆนานานะครับที่ออกมาบอกว่า
ต้องระวังคนยิงด้วยนะครับ ว่าจะไปเก็บ airdrop แต่วงบีบนะครับไม่ไปเก็บก็ได้
ตกลงแล้ว คุณอนุทินกำลังจะดูดเสียงสสเข้าไปร่วม
วงบีบมาแล้วนะครับต้องรีบขึ้นแล้วนะครับ
กับพรรคภูมิใจไทยมากขึ้นหรือเปล่ากับรัฐบาลภูมิใจไทยมากขึ้นหรือเปล่าเนี่ยผมเองไม่ได้มีข้อห่วงใยอะไรนะครับที่
ต้องรีบไป มีคนชาร์จ airdrop นะครับเหมือนเขาจะหยุดชาร์จ airdrop เพราะโดนยิงนะครับ
สุดท้ายถ้า
นั่นไงครับว่าแล้ว
พรรคฝ่ายค้านยังทำหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างเข้มแข็งอยู่นะครับเราก็จะสามารถกำกับทิศทางของรัฐบาลเสียงข้างน้อยให้เดินไปตามกรอบ
มันมีคนอยู่ข้างหน้านั่นยิงเลยนะครับต้องยิง นี่ครับตาย ตรงนั้นเหมือนน่าจะมีคนนะครับเพราะว่าเห็นมันเป
MOA ได้อยู่ดี
คุณผู้ชมครับพูด็ถึงท่านนายกครับดูภารกิจกันหน่อยเพราะว่าเริ่มต้นด้วยการลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำนะครับที่จังหวัดอ่างทองท่ามกลางบรรยากาศของคนการเมืองที่ไปกันอย่างคึกคักนะครับคุณอนุทินก็บอกว่าเนี่ยพ้นจากตำแหน่งไป2
นคนนะครับผมมานิดหนึ่ง นี่ครับตายนะครับ มี RGS 550 นะครับ
เดือนนะครับโอ้ก็เสียดายแทนประชาชนเสียโอกาสไปเยอะ
เหลือ 2 คนนะครับเหลือ2คน
คุณอนุทินครับนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่พื้นที่น้ำท่วมครับ
เหลือ 3ผู้รอดชีวิตสุดท้าย
จังหวัดอ่างทอง จุดที่ได้รับผลกระทบก็คืออำเภอวิเศษชัยชาญมีบรรยากาศพบปะประชาชนนะครับยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
นะครับ ผมต้องตั้งในวอลก่อนนะครับเดี๋ย
ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เข้าไปบริหารบ้านเมืองอย่างเป็นทางการย้ำบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีคำว่าพรรคนี้พรรคนั้นจะดูแลเดียวกันพวกของประชาชน
วจะตายวงนะครับ ผมใช้หน้ากากฮิวก็ได้นะครับ ผมว่าจะเก็บไว้ใช้อยู่ นั่นไงครับเมื่อกี้มีคนยิงอยู่ทางนู้นนะครับ
คุณอนุทินบอกว่าที่ผ่านมาครับตั้งแต่ช่วงที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็พยายาม
นี่ครับเรียบร้อยนะครับตายเหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับ
หาทางป้องกันให้เสียหายน้อยที่สุดแต่ต้องพ้นหน้าที่ออกไป2 เดือนก็ถือว่าไปพักร้อนเขาไม่ให้ทำงานเขาให้ออกไป
คนสุดท้ายอยู่แถวนั้นนะครับนั่นไงครับมันมี
แต่สุดท้ายคนที่เอาผมออกไปก็ต้องออกไปเองไม่มีคนกลับเข้ามา
เอฟเฟกต์ โดนวงบีบด้วยนะครับ
ช่วงหนึ่งก็อ้อนคนอ่างทองก็บอกขอให้พี่น้องวางใจ
เขาน่าจะไปขึ้นรถนะครับนั่นเขาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
และขอกำลังใจอย่าให้ใครมาไล่ผมอีก
นึกว่าเขาขึ้นรถสปอร์ตนะครับ
บอกว่าหายไป2 เดือนก็ประชาชนเสียโอกาสไปเยอะครับ
ผมต้องพ้นหน้าที่ออกไป
เขาขับรถมาแล้วนะครับต้องยิง
เมื่อประมาณ
เขามือเร็วนะครับเขาตั้งให้วอ
2 เดือนกว่า ถือว่าไปพักร้อนอยู่2 เดือนกว่าเขาไม่ให้ทำงาน
ยิงไม่โดนเลยนะครับ
เขาให้ออกไป แต่สุดท้าย
พี่เกมทำไมมันบั๊กหนียิงใส่ไอวอมันไปโดนพื้น
นะครับ คนที่เอาผมออกไป ก็ต้องออกไปเองแล้วผมก็กลับเข้ามา
เขามีปืนอันนี้นะครับปืน
ตอนนี้ผมก็กลับเข้ามาแล้ว
อันนี้นะครับที่เอาไว้ยิงทะลุไอวอ
สิ่งที่ผมจะทำค้างคาอยู่นะครับก็จะมาสานต่อไป
ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ เขายิงมาแล้วนะครับ
ขอกำลังใจอย่าให้ใครมาไล่ผมอีกนะครับโอ้โห
เหมือนมันจะเอามาจากกิวนี้นะครับ
2 เดือนกว่าเนี่ยเสียเวลาเยอะเลยเสียโอกาสเยอะนี่ถ้าผมอยู่2 เดือนกว่าเนี่ยไม่ต้องมาแจกของแล้ว
นัก เก็บ สะสมของเก่าตายนะครับเรียบร้อยเขาได้ที่ 1 นะครับ
นะครับ เราเพราะว่า เราบริหารจัดการไว้ได้มากพอสมควรทีเดียวแล้วนะครับก็
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไรถือว่า ยังไงก็ยังทำอยู่เราก็จะมา
See you again นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ